เอ๊ะ ซื้ออะไร เลือกเลย มาให้ไป พาตัวเล็กมาซื้อของ ได้เลยนมดัชมิลล์สามกล่อง ไม่เคยแกะ <laughs> Apa, dek? Jepang apa? เทสโต้ เปรี้ยว รสเปรี้ยว ไป ฮะ หลานพูดว่าไงรู้ไหม หลานบอกว่า ของพี่อันหนึ่ง ของพี่อันหนึ่ง ของพี่สาวอันหนึ่ง ของพี่ชายอันหนึ่ง ด้วย เอาสามคน นมก็สามกล่อง หลานเวลาซื้อของอะ เขาจะซื้อให้พี่ด้วย เผื่อพี่สองคน